นะ ชิมเบิ่งกันบัดนี้ แล้วล่ะ เอา ชิมคำใหญ่หลาย มาพี่น้องชิมเบิ่ง ป่นเห็ดไครก่อน ป๊าด อาหารป่าครับมื้อนี้
ไม่ชอบทานก็เลยว่า แก่แล้ว
พอเลยทีเดียวจบ แซ่บ
จบเลยปะ
หอม
แก่เลยปะ
อ๋อ โต เรียบร้อยแล้วครับ เบิ่ง ชิมเบิ่งกันนะ ใส่ผัก ใส่นี่ลงไปแล้วพี่น้อง
ต้องทำใจปลาร้าเป็นเองเด้อ
โต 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 แต่แซ่บเลยวะ ลองเบิ่งก่อนเด้อ ชิมก่อน ชิมน้ำมัน เยี่ยม ไป กินนำกันบาดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง ช่างเดช ชาแนล มาอีกแล้วครับ เฮ็ดให้อยู่แนวกินสู่กันกินครับ มื้อนี้มีแกงเห็ด ของฝากจากบ้านนอก <laughs> เพิ่นฝากมาให้มื้อเช้านี้ครับ ฮอดมื้อเช้านี่แกงเห็ดครับ มื้อนี้ได้เห็ดมาแกงครับ เห็ดรวม แกงเห็ดสู่กันกินครับ เดี๋ยวรอติดตามมาเลยครับพี่น้อง ว่าเฮาสิมีหยังแหน่เสริมครับผม ใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่แล้วใบสมมงพี่น้อง ใบสมมงที่แกงเห็ดครับ มีต้นหอม หลายอย่าง ของฝากหลายครับ นี่มีหมกปลาพร้อม ทันได้แกะ หมกปลาเพิ่นหมกมาให้แต่บ้านเลยครับ นี่ฝากมาเมื่อคืนนี่ ฮอดมื้อเช้าครับ แกงเห็ดกับหมกปลา อันนี้ก็สิคั่วอันพริกป่นเห็ด มีป่นเห็ดกอไข่นำ คั่วพริกใส่ คั่วพริกตำใส่ หอมๆ ครับ พี่น้องเอ้ย แนวกินมื้อนี้ อาหารป่าคือเก่าครับ มื้อนี้อาหารป่า เห็ด <laughs> มันอยู่ป่าก็เรียกว่าอาหารป่าครับผม นะ เอารอกินนำกันนะครับนะ คั่วใส่กันได้บ่
ก็จะเอานี่ออกแล้ว อันนี้จะใส่ นี่ มันย่างมาแล้ว
หวานหอมบ่
เอาอะไรมัน ให้มันแห้ง ให้มันกล้าม
ให้เพิ่นจี่มาแล้ว
แม่น
เพิ่นแช่ฟรีซมา บัดเฮาก็มา อันนี้ใหม่
ใส่ฟรีซมามันได้ มันละลายแล้ว
มาคั่วมันหอมใหม่ เพราะว่ามันอยู่ในฟรีซพี่น้อง เพิ่นใส่แช่ฟรีซมา โอ้ ซั่วสิมาฮอดเนาะ แต่อุบลพุ้น
หอมแต่โอ้ย ทำไมมันหอมจัง
นะ
แห้งแล้ว
ป่นเห็ดไครก่อนครับ ก่อนจะแกงเห็ด เรียบร้อย คั่วแล้วเรียบร้อย อันนี้ว่า
เห็ดไข่จัง ไม่ใช่เห็ดย่างนะ เห็ดไข่ ตำอร่อยนะคะ อร่อย
เป็นตาแซ่บแท้เนาะบาดนี้ เห็ดไครไม่ใช่เห็ดเธอ หาเจ้าของไม่เจอคือเห็ดไคร ตำเองแซ่บเองครับพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน ตำเอง แม่ครัวให้เราปรุงเอาบัดนี้ เอาปรุง
มันต้องปรุงก็นี่
ใส่หยังแหน่บุนี่
ขนาดใส่หยังอยู่ ใส่หอมมาใส่ให้มันเข้ากันซื่อ
ใส่สลับกันไป สลับกันไปสลับกันมา อย่างงเด้อพี่น้อง ตำใส่หอมใส่เครื่องไปซะก่อน บ่ทันได้ปรุง ลงไปน้ำปลา อันดับแรก แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย บ่มีติมีหิ คันใส่นั่น ใส่โลด เออ
ใส่จักหน่อย พอให้อันนี้ พอให้มันกลมกล่อม
ใส่ปลาแดกจักหน่อย โอเค นัว ใส่หยังอีก
แค่นี้ ไม่แค่นี้
มาชิมเถอะ
อยากชิมมันบ่หอม
นะ ชิมเบิ่งกันบัดนี้ แล้วล่ะ เอา ชิมคำใหญ่หลาย มาพี่น้องชิมเบิ่ง ป่นเห็ดไครก่อน ปาด อาหารป่าครับมื้อนี้ พอเลยทีเดียวจบ แซ่บ
จบเลยปะ
หอม
จบเลยปะ
เห็ดไข่คือหอมมากเดี๋ยววะ แซ่บแซ่บแซ่บไปเบิ่งแกงเห็ดต่อครับ แกงเห็ดกำลังฟดพี่น้อง แกงเห็ดเรากำลังฟด ออกออกแอกแอกขึ้นนะ ออกออกแอกแอกบอกบอกแบกแบกบอกขึ้นมา ภาษาไทยบ่ฮู้ปานใด อ๋อโตเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งจิ้มเบิ่งกันนะ ใส่แบบใส่ผักใส่ นี่ลงไปแล้วพี่น้อง
ต้องทำใจปลาร้าเป็นเกียร์เด้อ
โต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 แต่แซ่บเลยวะลองมึงก่อนเด้อชิมก่อน ชิมน้ำมัน เยี่ยมไป กินน้ำกันบาดนี้ มา เรียบร้อยพี่น้อง ปาดแนวอยากเลยกิน
เห็ดเรา
ยังบอกว่าเห็ดไข่เลย
แกงเห็ดตำบักหุ่ง
เห็ดไข่อันนี้ป่นเห็ดใช่ไหมทางนั้นมียัง
ป่นเห็ด ใส่ป่นเห็ด นี่ป่นเห็ดไข่
เอาไปคุณเอาไปอีก
มีก็เอาอีก
สอนหาสอนหาบวงเผาบวงหาบวงมาหำ
มามากินน้ำกันครับมามาเรียบร้อยแล้ว
ที่หล่นไปยัง ไม่เอาหรอปะ
มาบาดพี่น้อง
แบ่ง ให้เราไปกินน้ำเงี้ยแล้วแบ่งใส่ถุงให้เรียบร้อยทุกคน
สิลองตำเห็ด ขอไข่เบิ่งก่อน
บอกว่าหลานง่วงมากว่ะ
เอิ้นเห็ดขอไข่หรือเห็ดไข่บ่เนี่ย
ห่วงนั่งฮะ
ขึ้นจะไปอยู่ป่ะ
ทุกคนมาถามพร้อมกันนะ
ไป ง่วง
อยากหูเนาะ บอน่าบอน่า
ทำยังไงครับโอ้ฮ้อนเหียแตกเหียแตน
ขอบางก่อน
มันเป็นหัว
ก็แน่แล้ว
มันกี่ดินบ่ตาดีป่ะ
กินแล้วมันจังเป็นธาตุดิน
แม่ ผู้เฒ่าเรียนไทย
กิน แล้วไปติ
บตีตะวันก่อนมันไงก็กินบ่ลงนี่หรือข่อยจะได้ดอกเห็ด
มันเห็นดินไหม
ยืนยี่หรือ เขาเทศแล้ว หาเขาเลย
เดี๋ยวจะตีเป็นเน็ตไม่กิน
บ่ตีตะวันเขาบอก
ฝากมันจะอุบลไปเดินเดินอย่าเดินอย่าเด้อ
เออมากำบักฮงให้แล้ว แบบที่เจ้ามากเลยแต่จัด มีพอก้อนน้ำตาลพร้อม
หักบ่
สองโบ
สองโป่เลยหมู่พง สาวฝ่าย
ไอ้ตำบักฮงตำบัก
มื้อนี้มาเล่นน้ำสาวฝ่ายพี่น้อง
ที่ไปขาดตำบักฮงมา
ครับอีดี บ่ได้จับเด่นมาสวยสวยสวย ใจตัวหลานก็จะเอาเขาคุยหน่อยนึงญาติยังมนเขารอดไปยังไงเนี่ย
อย่าฟ้าอย่าฟ้ามันเสียบายโมง
ไม่ใช่เสียแบบว่าให้เจ้าเฝ้า
พาไปใส่
ไปหาหมอ
เนี่ยบานจิผ้า
หน่อยอ่ะ
บ่น่ะว่านั่งหน้าถ่ายคลิป
เอา หมูยังอยู่โอ้ยยังใหม่หนึ่งมันเป็นใหม่ตกได้หมอวะเนาะ คนใหม่
ไม่ใช่
บ่
แซ่บจับ
ทุกคนนะ
ห่วย
เตะยุ่งกัดมันไปได้เกาขามันนั่งแล้ว
อืม
กูจะ นามันขั้นมันได้ขาไปเกา
เช้าตัวกินข้าวก็อีดิดนี่กินเบิดห่อหนึ่งสองคน
น้อยน้อยน้อย
หน่อยไหน
น้อย
อะไรเหลือ
กินไปอย่าพูดมาก
ทอด ยัน เขาว่าเจ้าด้วยก่อนกูได้หน่อยอยู่นี่
เมื่อไหร่เจอหน่อย
หน่อยก็อีอ้อย
ไป
น้อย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 
เท่านั้นแล้ว
ไปวะ
ไปตัวน้อยก็มึง
แต่ตัวหน่อยกูได้ตัวหน่อยกูนั่นรับไปที่
อีอ้อยมันซื้อมีดหน่อยเด้อ
อืม งามแพงเงินอันดอง
อืม
ไม่เริ่มเนาะ
เอาอ้อยทำไมให้เป็นทีพี่ไม่โทรไม่ได้ชื่ออ้อย
ใช้แก้ว
อืม
เออคนว่าจะสิตำแก้วอันนี้บ่
เอ๊ะนี่ไง นี่
อืม
ไปเดี๋ยวนับไปถ้วยนี่ไป
อะไร
แบ่งไปแบ่งไปแบ่งไป
นับเอาข่อยกับข้ากินน้ำอมน้ำอยู่
มันคือการโมเมนต์
เรื่องการมันกระเบิดเด็กมันก็
มันคือกันมันเบิด
คือกันคือกัน
มันเบิดคือกันให้เจ้าเล่ไป
ไอ้อยาก
เข้าใจแล้วไป
เอาสอนทางนี่หลายคนทางข่อยหน่อย
พัดลมกับบ่มีเนาะสูแต่ที่ตัวข่อย
เขาคือว่าเปิดพัดลมเสียบออกมานี่ขึ้นมาขึ้นบานมาขึ้นฝนตกตกพันเสียบพัดลมออกมาเหมือนนี้เพิ่น
เอาถึงน้ำตาล
อืม
เอายัน
พอดีเลย
ไม่อยาก เป็นหยังเนาะ
ไอ้ยา
มาเด้อ
มาเด้อ
ฝันเลย
ข่อยไปย่าย
ฮะ
ข่อยไปเห็นรูปเขามาแต่งานบวชพ่อใหญ่รูปพ่อใหญ่อันนั้นไหม
ไม่เนาะ
อะไรยังเนี่ย
ไอ้หนู เออเดี๋ยวนอนเล่นน้ำกันเหมือนคือพ่อยยายแต่นะ
ไป อ๋อเดี๋ยวไปเอามา
กอดกอดกันนั่ง
สายไหลแม่ตั้งสายไหล
เออ
อืมถ่ายคลิปมา
ไปแดก
งานบวชไม่มีเหล้ามีเบียร์เหรอ
อื
อืมกะมาต่อกันข้างนอกไหม
มทำยังไงบ้างด้วย อืมครับแต่ว่า
ตำบักหุ่งเมื่อวานอยากก็เลยกินไปเผาป่าตำบักหุ่ง
ไป ไป
หาคนสีกอยู่
พ่อใหญ่เราแสบคนเห็ดจักสองเทียพุ่น
หาคนสีกอยู่ไหม
เจ้าขายบ่กินปลาแดก
จักสองเทียพุ่นก็บอกไง
เจ้าขายคนงามบ่กินปลาแดก
เขาจมรถไว้ดึงกินให้เรา
บ่ได้บ่ได้
บ่มีคนสีไก่ซื้อว่าท่าน
บ่ได้บ่ได้พูดมันสิขึ้น กินบ่ได้
เพื่อนขึ้น
อืม
โอ้คักเนอเจ้าเนาะจังซี่ล่ะ บอกแล้วจะเกิดมาเป็นผู้ดี
ยายหวังกูมาอยู่ตัวอีกที่สูมือนี่เพิ่น มันมาอยู่ตัวเจ้ามาหาหมู่ข่อย
ขันยังไง
เจ้าขึ้นหอดหมู่ข่อยที่ยาย
อืม เนี่ย แบบ
ครับเนาะ ตัวกินป่นเผ็ดยังมันเผ็ดแซ่บ
เป็นแล้ว เอาตอนนี้นี่มันเป็นข้าวเย็นเนาะ
พอดีป่ะมาติดมือ
อืม
ป่นเห็ดเนี่ยมาแซ่บเดี๋ยวผู้ใดป่นบ่
เหนียวนุ่มพอดี
ไอ้ปนคุยเอาได้บ่
ผู้ใดบ่ต่ำ
คุยเลย
ไปแจ้งว่าเราต่ำข่อยว่ามักจำเด้อข่อยมักคุย
เดี๋ยวตอนน้ำตาล
เขาจำไม่ได้โอเคเอา
คนต่ำมันแซ่บมันคนต่ำเด้เห็ดอ่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แซ่บน้ำผู้ล่างบ่
บ่
ปกติเราก็กลัวให้เด้มื้อนี้ปกติเราบ่ยุ่งเด้
พริกกะขัวให้
พี่ก็กลัวบอกว่า
จำแพ้น้ำพ่อเป็นรสแปลก
สายเบียร์บ่ล่ะสา
ละลายเนาะ
เด้อจื้อไว้ เจ้าน่าสิบ่เฮ็ดให้กิน
ๆไม่อยากมีแบบเห็ด
แซ่บเนาะ
ไอ้เดี๋ยวน่ะมันน่ะ
แม่นหยังเหรอโอ้ของหวาน
แค่บ่กิน
เอาไป
นั่นก็พอเหลือแบบ
ไม่ใช่ตอน
บอกว่า
ถามบ่มีหยังกินมันบ่
ไม่ใช่ ไม่ให้ป้ากินนะ ปลาหน้า หน้าปลา
น่ะได้น่ะ
รอบนี้มาก
ตัวกินป่ะ
ดอกไม้หน่อยมากเหรอ
คือน้ำตาลอีก
โชว์อีกนะ
ตามก็แก่ยังกับตามบอกเขาดิ
ถ้าพี่ขอตอนใดตอนหนึ่งเสียคะแนน
ยัง
เสียคะแนน
โอ้ยใส่ทันทีครับปะ
กินโซ่มูเนี่ย
กินโชว์พี่น้องนะ
อืม
ตอนนี้ใหญ่รอด
ตอนไงตอนน่ะ
เอาตอนใหญ่ๆ
โอ้ยมันสีเข้ม
อันนี้เค็มเหรอ อันนี้เอาหางมา
โอ้ยเอาหางมาจ้ะ
ทันทีเป็นผู้เสียสละดีว่าทันที
เรื่องไง
เฮ้ยหางบอกกินดิ
อันนี้ตอนอันนี้นะเอานะ
โอ้ยอันนี้เอาอันนี้เอา
เออเฮ้ยพี่น้อง
ทนายแท้
ง่วงเด้อ
ขอโทษเด้อ
กังเว้นน่ะ
ขอโทษเด้อมันมีปลาแดกเนี่ยนี่ซูชิอีสาน
กินข้าวเหนียวน่ะ
ง่วงก็เทจังได้โซฟาก็มีก็นอนตอนตัว
โอดแท้สาวฝ่ายกินปลาแดกพี่น้อง
ข่อยบ่มีโซฟาข่อยมีแต่ศาสตร์ใหญ่เอ้ย
เสียบเบียร์กอยใช่ไหมเมื่อวาน
ไม่เบียร์ไม่เบียร์
ก็บ่กล้ากินหลายก็โยโย่ก็กินตะ เออโยโย่ มากิน
หมู่เจ้าบ่พากันหาข้าวมาใส่เนาะ
อายุได้ตามนั้นเนาะ แม่ให้ไปซื้ออยู่สวนมัน
ไปซื้อสวนแห้งๆตลาดบ้านย่าหวาง
บ่แพงหรอก
ไม่ได้จิ้มหรอบอก
นี่ถูก บ่ทันได้ชิมเด้ หมูไป
ไม่ใช่ปู
กล้ามปูไงกันเชียงปู
เชียง
ไม่ใช่
กันเชียงปู
หอยหลอดใช่เหรอ
กันเชียงปู
โอ้
ไป
ว้าว
อร่อยเนี่ยว้าว
ไม่ได้ไปเยอะกัน
รักจากที่ร้าน
เมื่อวานไม่มีหอยเลย
บอก
แบบแน่นเต็มปากเต็มคำ
กูไม่ได้กิน
อร่อยได้แซ่บ
แซ่บมากเต็มปากเต็มคำเลย ขอต้องขอเจ้าแล้วมั้งอ่ะเป๊ะไปนั่งขอเป๊ะเขาแน่แซ่บแล้ว
ความ
คนอยากนอนหรือเปล่าพี่น้อง
โอเค
กินกับข้าวเหนียวแซ่บ
ความแล้วว่าที่จะไป
ไปกินข้าวเจ้า
ไปลำเลีย
ของแม่ไหน
ทั้งกินทั้งเหียแตกหน้าดำกำเครียดพ่นสาวฝ่ายกินเอากินสาวฝ่าย มื้อนี้มาหาเรามื้อนี้ดาราช่อง นางเอกเก่า
เป็นนางเอก
อันยังกว่าซื้อได้
ขึ้นหน้าปกพร้อมแล้วมื้อนี้ โอ้ย
เสียคือเหรอ เป็นไม่ทันหรอ
ต้องบริปทู
เอาไป
คือว่าแจบผักแจบแหน่ค่ะลองเบิ่งดู
ด้วยนะไปด้วย บออีเมล
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ครับมันยาวแล้ว
โอ้เขาว่าแซ่บ
อิ่มแล้วพร้อม
เหรอ
ฝาก
เอาไปทิมเอาไปทิมเขาว่าแซ่บ
เบิ่งคลิปเบิ่ง วิดีโอให้ได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
เออว่ามาก
สวัสดีครับ
เขาใช่ผงชูรสบ่วะ